อืม13ตัวตัวไหนที่ว่า ถ้ามาไล่ลำดับหนึ่งสองสามเนี่ยตัวไหนอันดับหนึ่งไอ้นี้
อันดับหนึ่งคือไอแสนครับ
ไอ้แสน
ไอแสนตัวที่สองคือซีเกมตายไปแล้วนะครับแล้วก็
ไอ้แสน ซีเกมตายไปแล้ว
ตัวที่สามไอกี้
กี้
ครับไอกี้ก็จะซื้อมาสองตัวพร้อมกันก็จะมีประดูดีเซลตัวหนึ่ง
อืม
นั้นตัวนั้นก็ผูกนอกก็พอใช้ได้
อืม
เวลาอยู่ไปมันก็อยู่นานๆเข้ามันเริ่มรู้ก็ติดยกมั่งก็เลยขายไปครับ
ครับครับ อ๋อ
มาทีนี้ไอ้กี้เสร็จก็มาชุดไอ้ใหม่สามตัวครับ
อืม
ช่วยใหม่สามตัวแล้วก็มาไอ้ดอก
อืม
แล้วก็ C2 C2 ก็ซื้อมา200,000ซื้อบาลอง
ซีทูก่อนเนาะ ซีทูก็ไอ้ดอก
นะ
เหรอ
C2 ไอ้ดอก C2 นี่ซื้อทีมงานหัวหินมา200,000 ครับ
อืม
200,000บาลองมันเก่งบาลองตอนที่ซื้อมามันเก่งบาลอง
อืมอืม อืม
แต่ว่ามาอยู่นี่ส่วนใหญ่จะทำสามให้ดอก
เหรออืมอืม
ครับทำสามให้ดอก
อืมอืมอืม
อยากจะซื้อไอ้ดอกมาทำสาม
แล้วก็ นะครับ
แล้ว
ทำสามให้ซีทู
จะซื้อ
อืมไม่ได้ดู <laughs> สลับตำแหน่งกันเลย
<laughs> เลยต้องสลับตำแหน่งกันเลยครับเพราะว่ามันแทงเตะไงไอ C2 มันจะแทงกระชากแต่ว่า
เออ เออ เออ
ไอดอกนี่จะมีเตะมีลูกเตะ
อืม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 
ครับ แล้วก็ จะเป็นด่างมงคล
ต่างมงคล
แล้วก็ไอเงเนี่ยจะมาด้วยกันพายุครับ
อ่าอืมที่มาชุดเดียวกันนะ
นะครับ ครับ
อืม
แล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกเกิดไอนินนี่เป็นลูกเกิด
ตัวไหน
ไอนินเนี่ยไอตัวดำเนี่ยครับตัวดำเนี่ยครับ
ตัวนี้ใช่ไหม ลูกเกิดที่นี่นะ
ครับเป็นลูกเกิดที่นี่
อ๋อ
ครับแล้วก็ไอมอน
ไอมอน
นี่ก็ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆ
อืมเอาละครับผู้ชมตัวนี้ตัวที่อยู่ด้านหลัง ด้านหลังเราเนี่ยคือชื่อไอมอนเนาะ
ครับ
อ่าเล่าประวัติไอมอนโปเกมอนเล่าประวัติให้ฟังนิดนึง
โปเกมอน ครับ ก็
ถือว่าเป็นตัวเก่งเนาะที่นี่ตัวเก่ง
ครับเป็นตัวเก่งก็โปเกมอนเนี่ยซื้อมาจากลาดลีครับซื้อมาจากบ้านลุงพิษ
อืม อืม
ครับ คือว่าตอนแรกกับผมไปซื้อลุงมันก่อน
อืม
ลุงมันผูกนอกดีผมก็ซื้อมาในราคา60,000
อืม
ทีแรกเขาบอกไว้100,000ก็คุยไปคุยมาเขาลดให้เหลือ60,000
อืม อืม
ก็เลยซื้อมาผูกนอก ก็พอมีแววก็ดีอ่ะ
อืม
เราก็เลยตามไปซื้อก็เลยถามว่ามีญาติพี่น้องมีลูกหลานไหม
อืม
ของมันเขาก็บอกว่ามีแม่วัวอยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย
อืม
นั่นเป็นพี่สาวของอาจุดนะครับเป็นพี่สาว
ครับครับครับอืม
ทีนี้ตอนนั้นนะตอนที่ไปซื้อปุ๊บมันก็มีลูกตัวผู้ไอมอนมันยังเล็กๆอยู่เพิ่งจะเกิดได้เดือนหนึ่ง
เออ เออ
ก็ชอบ
อืม
ก็เลยบอกว่าซื้อขอซื้อขายไหมเขาว่า 40,000 40,000ก็เลยซื้อบอกถ้า40,000ต้องเอาแม่มาด้วยแหละเขาเลยให้
อืม <laughs> หายแม่มาด้วยอืม
แม่ด้วยครับ ก็เลยเอามาก็เลยฝากพี่ชายเลี้ยงไว้ที่ลาดลี
อ่าครับครับ
เขาเลี้ยงอยู่เขาประมาณปีกว่า
อื
ครับ
ม
ทีนี้เวลาได้อายุแล้วเขาบอกว่า วัวเนี่ยมันซ้อมได้แล้วนะไม่เอาไปซ้อมหรอก
อืม
ก็เลยเอากลับมาเขาเลยเข็นมาให้
อืม
ทีนี้เรามีลานซ้อมใช่ไหมครับมันยังเล็กอยู่เป้ยชอบสีอยู่แล้วบอกว่าตัวนี้ขอเถอะก็เลยเป้ยก็อะไร
อืม อ่า อืม อืม
แพงสะพายมาแล้วก็มาหนุนเกียรติเอามาผูกในเกียรติตอนนั้นยังไม่ทุบเลยนะครับก็จูงมาเข้ามาใส่คานไว้
อืม อืม อ่า เอามาลองก่อนนะนะ
เอามาลองก่อนใส่ข้างๆวัวใหญ่มันก็วิ่งได้มันก็ไม่เคยนอนเลย
อืม เออ
ไม่นอนไม่อะไรด้วยต้อง
ครับครับ
แล้วถึงเวลาได้กำหนดทุบก็ทุ
อืม
บเวลารอดดีก็มาซ้อม
อืม
ก็ใส่คานไปผูกนอกบ้างก็พอมีแววแต่ว่าวัวตัวนี้มันอ้วนมาตั้งแต่เล็กๆเลย
อืม ครับครับครับ
ครับใครเห็นก็ว่าวัวพันนี้มันจะวิ่งเรื่อยมันอ้วนพันนี้
<laughs> ลักษณะไม่ได้เลยใช่ไหม
ให้ใครไปเลี้ยงก็ไม่เอา
ครับให้ใครก็ไม่มีใครเอาครับ
ไม่เอาเลยใช่ไหม เลอ เออ
บอกว่าไปเลี้ยงตัวไม่มีใครเอาเลยครับว่ามันอ้วนพันนี้มันจะมาวิ่งละวัวพันนี้
เออเออ
ก็เลยไม่มีใครเลี้ยงก็เลยเลี้ยงเองเป้ยก็เลยเลี้ยงเอง
อืม
เวลาซ้อม
ก็มัน โลโล่ด้วย
ครับมันจะโลโลห้าวๆหน่อยครับ
เลอ
ไอ้นินอีกตัวไอ้นินก็ให้ใครเลี้ยงก็ไม่มีใครเลี้ยง
ไม่เข้าเหมือนกัน
มันบ้าไม่มีใครเอาเลย
อ๋อมันดื้อมันดุ
ทีนี้ไปซ้อมปุ๊บ ซ้อมเวลาเริ่มแข่งแล้วก็ไปผูกนอก
อืม
ก็ไปกันเขาว่ามีลานซ้อมหนองไก่เถื่อน
อืม
ก็เลยไปกันเลยครับก็ ไปเอาวัวไปสองตัวไอ้นินตัวหนึ่งไอ้ม่อนตัวหนึ่งก็ไปหาคู่ติด
อืม
คนเห็นเขาขำกันทั้งลานเขาว่าไอ้อ้วนพะเนี่ยมันจะไปวิ่งอะไรวัวพะเนี่ย
<laughs> เออ
บอกไม่เป็นไรก็นั่นละลองถ้าตัวเท่ากันก็จะผูกให้
ลองดูเออ
ครับก็ผูกคืนนั้นไปลอง72
โอ้72เลย
ครับไปลอง72เขาว่าอ้วนๆพะนี่มันจะมาวิ่งอะไรคนเขาผ่านไปหน้าลานเขาว่าไอ้อ้วนเขามาดูตัวนะเขาก็นั่นเขาขำกัน
โอ้ อืม ก็ขามกันเลย
ครับใครเห็นเขาขำกันทีนี้
เออ
ไปผูกไปปล่อยไปมันก็ควบมันก็ควบดีไม่ได้วีมาเลยมันก็ควบตามวีได้สัก30กว่ารอบมั้งครับมันก็ลุย
เหรอ อื ม เป็นบาทไหนตอน
บานอกเขาไปผูกนอกเลยครับเอาไปซ้อมติด
บาทนอกใช่ไหมอ๋อบาทนอกเลย
ที่หนองไอเทือนผูกนอก
อืมอืม
เขาว่าเอาเขาแล้วไอ้อ้วนเอาเขาแล้วคนที่เสียนะเขาว่าไปลอง72ว่าไอ้อ้วนไอ้ห่านี่เอาผูกเขาแล้วเขาว่านะ
<laughs> โอ้ เออ
แล้วก็ไปผูกอีกหลายลานแล้วก็คืนนั้น
หลายช่อง เราด้วยครับ
ดอนสุนห้วยครับไปทับพวกแมงสาบชุดนั้นแมงสาบกำลังดังวัวเล็กๆครับ
เออ
นั่นก็ตัวเท่ากันอีกก็ผูก120กว่ารอบ122รอบครับมันก็ลุยมันก็ตามเฉยเลยครับตีคานมามันก็นิ่งก็เฉยตีไม่ลงอ่ะตีมามันก็ตามเฉย
อื ม เออ เออ เออ
ได้120รอบครับลุย
อืม
ได้น้ำก็ลุยขึ้นไปเลย
อืม
แล้วก็มาร้านที่3อีกร้านที่ 3
ใจ ครับใจ
ทับสมชาย
อืม
โคลอยครับ
เออ
นั่นแหละ
เล่นทับนี่ก่อนทับนี่ก่อนทับหัวหน้าก่อนที่ทับอีดอกตุม
ไม่ใช่สมชายตอนยี่กอครับ
นั่นทีหลัง
ไปทับสมชายนั่นก็ลุยมาอีก
ร้าน
อืม
แล้วก็
มันมาลึก
ลานวันมาลึกครับ
อืม
แล้วก็ไปทับ ที่ หัวนาไอโก้หาไปเล่น
เออ เออ
ว่าพี่มีวัวนอกไหมเอาไปผูกให้ตัวหนึ่ง
เออ อืม
บอกได้เดี๋ยวไปผูกให้ก็ไปคนก็ไม่รู้จัก เขา
<laughs>
ก็ยังจำไม่ได้นะไม่รู้จักไปลองซีหนึ่ง
อืม
เขาตอนนั้นเขาว่าทีมงานไอ้หนุ่มเงินกู้เขาก็เรียกนะมาแล้วไอ้โก้มันจะมีวัวอะไรมาผูกเขาว่ามันจะมีวัวดีอะไรเขาว่า
เออ เออ อืมโอ้ยอย่างนี้กินเล่นสบายเลยอย่างเงี้ย
มัน ครับ เขาดูถูกไอ้โก้ไงว่าไอ้โก้มันจะเอาวัวที่ไหนมาผูกนั่นแหละก็เลยไปผูก
เออ เออ
ลองไม่เลิก
ไปลองซีหนึ่งลองไม่เลิกครับ
เออร้องด้วยอีกนะฮะ
ครับ
โอ้โห
ก็ ทับอะไรผู้ช่วยตูนล่ะ
ทับตัวน้องจอกครับ
นั่นแหละพี่ตูน
ตัว
อืม
ทับตูน
น้องจอก
คือว่าลุยคืนนั้นชนะทั้งนอกทั้งคานเลยตั้งไอ้นินอีกแหละตั้งไอ้นินเอานอนไอ้นอกไอ้มอน
โอ้โห 2-0เลยอ่ะ
สองศูนย์ครับ
ผูกนอก
โอ้โห
เขาว่ากินมาอีกคืนหนึ่งเขามีร้านเหนือเขาว่าเสียแทบไม่อยากไปเหนือเลย
ตอนนั้นเขาเริ่มรู้จักโปเกมอนยังตอนนั้นยัง
ยังครับคนก็ยังไม่รู้จักเพราะว่าเราผูก
ชื่อยังไม่โดดขึ้นมาเนี่ย
ยังไม่โดนเพราะเราซุ่มไปผูกไม่ได้ใช้ชื่อทีมงานเราไปผูกให้คนอื่นมั่งไปอะไรมั่งอย่างเงี้ยครับคนยังไม่ติดตา
อืม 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 อืมอืม
เวลามาหลังๆเข้ามันเริ่มคนเริ่มจำได้ว่าเขาจะไม่รู้จักหรอกว่าวัวชื่ออะไรเขาจะรู้ว่าไอ้อ้วน
อืม เอ้ยอ้วน
ไอ้อ้วนเรือห่างดอกไอ้ดอกอ่ะ
อืมอืม
ครับเขาจะนั่น
คนแล้วเขามาดังมาพีคสุดตัวไหนที่คนรู้จักที่ว่า จะ
ก็ไปทับโพลอยนั่นก็ทับสมชายอีกที่งานวัดโพลอยนั่นก็ทับสมชายตอนนี้ก่อนนะครับทำ2
เออ
ครั้งก็ชนะ2 ครั้ง
อืม
ครับ
อื
แล้วก็ไปทับ
ม
ลานคืนที่ลาวาผูกคืนนั้นก็หนองพับเอาลาวาผูกด้วยม่อนผูกด้วยก็ชนะมาทับ
อืม อืม อืม
พวกเหนือครับ
ผู้ใหญ่โกน
อืม
ทับ
ทับผู้ใหญ่โกนมั้งครับ
เหรอ
ไม่กลัว
ครับได้ 40 กว่ารอบมั้งเอ้ย120
อืม
กว่า
อืม
ครับ
ชนะมา
ลุยมาเหมือนกันแล้วก็ ไปทับของพวกเหนืออีกแล้วพวก
ครับ
ชุดพี่เอห้วยตะเคียนที่ร้านหนองว่าไปทับให้เจบ้านดอนครับ
อ๋ออ๋อ อื
ครับตอนเช้าแล้วก็
ม
บางคนเข้าเซียนก็กลับแล้วบางทีมันผูกเช้าครับ
เมื่อมันเช้าอ่ะอืม อืม
แล้วก็มีลานที่แพ้นี่ก็ไปทับหนองว่าอีกคืนนั้นเขาตั้งรับลาวาไว้ครับไปทับ
อื มเอาไปแทนนะ
กำนันมานะกับประธานสุรชัยครับ
อืม อืม
ไปทับเขาตั้งรับลาวาแต่ว่าเอาไอมอนไปทับไอมอนมันเป็นวัวกลางวัวเล็กไงครับไปทับมาก็บิน
อืม
ตามไฟไปเลย
อืมตัวมันเล็กอ่ะ
ข้ามไฟไปหน่อยครับ
ตัวมันเล็กไปหน่อย
ครับ
อ๋อ
ชนะมา12 เที่ยวเที่ยวที่13ไปทับกำนันมานะและแพ้ ครับแล้วก็ล่าสุดครั้งที่14นี้ไปทับที่
อืม
บางเกต
ลานบางเกต
บางเกต
ครับก็ลุยมา
อืมเข้าไปนานวันนี้
ก็เมื่อไม่นานมาประมาณสักเดือนกว่านะครับ
อืมก่อนชนะมา
ครับชนะมา
อายุวัวเท่าไหร่โปเกมอนอายุตอนเนี้ย
5 ปีได้ครับ
5 ปีเนาะ
ครับ
อืมก็ยังวิ่งได้อีกนาน
ครับยังวิ่งได้ยังได้นาน
โปเกมอนนะครับตัวนี้
ถ้าลูกเกิดนี่ไอ้นินก็ทีแรกก็เป็นบาลองแต่ เวลาผูกนอกก็พอใส่ได้ก็
อืมไอ้นินเนี่ยนะ
พอได้ครับไอ้นินนะ
อืมพูดถึงลูกเกิดนะครับ
ครับ
ก็หมายความว่าที่นี่ก็มี
มีแม่วัวด้วย
แม่เหล่าวัวลาน
ครับ
เริ่มมีตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มมีตั้งแต่ ตอนอายุสัก10 กว่าขวบสมัยนั้นน่ะลูกใต้เนี่ยมันจะมีเหล่าที่ดังๆคือหน้าป้อมตอนนั้นฮิปปี้หน้าป้อมกำลังดังครับ
อืม
ก็เลยพ่อเขามีพวกอยู่ก็พ่อก็ไปซื้อมาให้ตัวเมียหน้าป้อมมันครับ
อืม
หน้าป้อมซื้อมา เลี้ยงเวลา เลี้ยงไปมันคลอดลูกตาย
อืม
ครับคลอดลูกตายก็เลยขายไป
อืม
ขายมันไปทีนี้ก็ ส่วนใหญ่วัวที่เนี่ยที่จะเป็นวัวลูกใต้ครับ
อ๋อช่วง
ครับเขาแม่วัวคือว่าครับเป็นเหล่าบางมนมั่งเหล่าตะจีนเนี่ยลูกหน้าป้อมพวกนี้ครับจะเป็นลูกใต้เพราะว่าเราอยู่ใต้เนี่ยเราโซนเนี้ยจะเห็นแล้วว่าวัวใต้จะเป็นวัวแข็งแรงสมัยก่อนครับ
ทางโน้นอะเนาะ อืม อ๋อ ก็คือเออคือเราเห็นกันอยู่อะพูดง่ายๆ
ถ้า ครับถ้าเป็นวัวเหนือเนี่ยจะเป็นวัวเร็วแต่ถ้าลูกใต้เนี่ยจะเป็นแข็งแรงถ้าปล่อยหน้าไม่นั่งอะเสร็
อืมอืม อืมอืม อื
จเราหมดถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับครับ
ม มีแม่เหล่ากี่ตัวณปัจจุบันเนี่ย
ประมาณสัก
ตั้งแต่
ผมเคยมีถึง100 กว่าก็คัดไปให้ลูกไม่ดีตอนนี้เหลือประมาณสัก50แม่ได้
อืมก็เออ ก็คือ50แม่นี่โอเคไหมลูกออกมานะ
ก็ให้ลูกมีผลงานก็คืออยากจะวิ่งก็คือว่าให้ลูกวิ่งครับพอจะวิ่งนะครับ
อืม ครับ อืม ลูกเกิดของ50ตัวอยู่ตอนเนี้ยตอนนี้มีกี่ตัวที่ออกมาออกลานตอนเนี้ย
ก็จะมี
ที่ว่าวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้วตอนเนี้ย
วิ่งได้แล้วก็จะอยู่ข้างหลังอยู่เป็นวัวเล็กก็มีหลายตัว10
ลงสนามจริงแล้ว
กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวที่วิ่งได้แล้วนะ
ครับ ก็จะมีที่เก่งๆก็มีไอ้นินเนี่ยบานอกได้ลองได้แล้วก็จะมีไอ้จุดเด็กวัดครับ
อืม อืม อืม
จุดเด็กวัดนี่ก็ทำบาลองเก่ง
อืมอืมอืม
คือว่า ทั้งคานอ่ะมันบาลองตัวเล็กอยู่ตัวเดียว
อื
ครับตั้งวัวใหญ่เนี่ยตั้งชุดใหญ่มันก็ทานไหวแล้วก็ไปลานจริงก็เอาวัวพวกมาใส่ครับไปช่วยเขาอะตั้งบาลองมันก็อยู่ได้ครับ
ม อืม อื ม อืมอืมก็ถือว่าเป็นเหล่าใช้ได้มั้ยเนาะ
ก็ ครับก็พอจะมีผลงานบ้างครับ
อืม อืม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 
เขาก็มีคนมาถามชอบให้ราคาอยู่แต่ก็บอกการป่วยไว้อยู่ครับ
เหรอ อืม
ครับ
ถ้าสนามซ้อมนี่มี ถ้าปล่อยเท่าไหร่สัก
ถ้าเป็นลูกวัว ประมาณ4 เดือนเนี่ยจะขายอยู่ที่15,000 ถึง 20,000ครับ
อืมก็อ๋อราคาทั่วๆไปเท่ากันนะเนาะ
แต่ถ้า ครับทั่วๆไปแต่ถ้าเริ่มซ้อมแล้วก็จะเป็น30,000
ถ้าสนามซ้อมเริ่มซ้อมแล้ว
40,000 50,000แล้วแต่ครับ
ก็แล้วแต่ฝีเท้าอ๋อ
แล้วแต่ฝีเท้าครับ
อืม มีชุดเนี้ยก็มีปล่อยออกไปเยอะไหมที่คนมาติดต่อแล้ววัวที่สนามซ้อมนะ
ส่วนใหญ่ก็
เยอะออกไปเยอะไหม
ออกไปหลายตัวเหมือนกันนะครับคนเห็นซ้อมเขาชอบเขาก็นั่นไปแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ขายใครครับไม่ค่อยได้ขายเล่นเองครับครับ
อืมเอาเล่นเองเล่นเอง อืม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 
คือว่าจะขายก็จะขายเล็กๆไปเลยบอกเขาว่าขายคือยกชุดไปเลยก็ ให้เขาไปทางเพชรบุรีคือว่าไม่ต้องบอกว่าออกมาจากคอกนี้
อืม ไม่ต้องบอก
คือว่าให้เขาไปขายนั่นไปเลยครับ
ไม่ต่อ ใช่ไหมอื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 ม
ครับ
อืมอืมก็ถือว่าเป็นทีมงาน อีกทีมหนึ่งที่มีวัว ของทีมงานแบงค์ของหมวดต้นเนี่ยมีวัวเท่าไหร่ ข้อเราทั้งหมดตอนณปัจจุบันเนี่ย
ตอนนี้ ณปัจจุบันนี้ประมาณ 40 ตัว
วัวลานทั้งหมดทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ด้วย
40ตัวครับ
40ตัว
ครับ
หยุดก็มีรุ่นใหญ่ตรงนี้นะ13 13 14ตัวตัวนี้นะแล้วก็ไปรุ่นเล็ก
ครับ รุ่นเล็กอยู่ข้างหลังคอกข้างหลังครับ
กี่ตัวตัวนี้
ประมาณสัก20ตัวได้ครับ
20ตัว
ครับ
อยู่
ก็ 30
เพราะว่าแล
ให้เขาอย่างนี้
แล้วก็อ้ยู่ตามบ้าน
วก็ไปตามบ้านที่ให้เขาไปเลี้ยงครับ10กว่าตัว
ประมาณ10 กว่าตัว อืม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 คนเลี้ยงกี่คนหมายถึงวัวลานวัวลานเอาวัวลานก่อน
คนเลี้ยงถ้าเลี้ยงที่นี่ก็เนี่ยชุดนี้ครับที่
ก็มี นะก็มีชุดเนี้นะ
ครับ
อืมอืมการดูแลยังไงก็เล่าให้ฟังนิดเนาะเล่าให้ผู้ชมฟังเผื่อมีเทคนิคอะไรดี
ก็ผมก็เลี้ยงเมืองทั่วไปเนี่ยครับก็กินหญ้าก็ทั่วไปเนี่ย
ๆเรียก กิน หญ้าสดนี่นะ
ครับ
อ๋อหญ้า
ก็มีกินทั่วไปครับ
มีข้าวโพดช็อปอะไรไหมมีไหม
ไม่มีครับล่ามอย่างเดียวปล่อยทุ่งมั่งปล่อย
ไม่มีไม่มีครับ ปล่อยทุ่งอย่างเดียว
เหรอ
ขังมั่งล่ามอย่างเดียว
ครับ
อาหารเสริมก็มี
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เออนะ อืมอืมเลี้ยงง่ายๆพูดง่ายๆเนาะอืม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 โห ฝีเท้าอย่างเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยซ้อมยังไงซ้อมวัว
ครับ ผมก็วิ่งผมใช้หลักการไอ้เนี่ยครับคือพวกนักมวยเห็นปะเวลานั้นมัน
ซ้อมออกกำลังเนี่ย
เอากำลังนะครับเป็นหลัก
ซ้อมบ่อยไหม
อาทิตย์ เดือนหนึ่งก็อาจเกือบทุกอาทิตย์อะครับ
เหรออาทิตย์ละครั้งอ่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
อืมเพราะว่าวัวเยอะก็ต้องสลับกันเนาะ
ครับ
อืมอืมสลับกันอืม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  นะตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับทีมงาน นะของหมวดต้นนะครับก็จะมีตัวนี้ก็แบงก์กันเนาะเป็นแบงก์กับเป้ยเนาะที่ดูแลทีมงานอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
นะครับนิวัฒน์ห้วยมงคลตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็เดี๋ยว จะให้ทางทีมงานทางแบงค์พาชมวัวชุดแรกก่อนนะครับที่ยังเป็นรุ่นใหญ่นะเพื่อนกลายเป็นรุ่นใหญ่ไปแล้วเนาะ
ครับเป็นวัวใหญ่
เป็นรุ่นกลางรุ่นใหญ่เนาะ
ครับ
13ตัวตรงนี้นะครับครับเดี๋ยวไปชมหลังจากนั้นก็จะไปชมไอ้ตัวชุดเล็กไปดูได้ไหมชุดเล็ก
ได้ครับ
ดูชุดเล็กแล้วไปดูแม่เหล่าเนาะ
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปชมเลยครับ